พิเชษที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่พ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยนะครับก็ต้องรับผิดชอบทั้งแพ่งและอาญาอาญามาตรา157นะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบโทษสูงสุดจําคุกไม่เกิน10ปีปรับไม่เกิน3 0 0แสนบาทนะครับหรือทั้งจําทั้งปรับส่วนคดีทางแพง่งความเสียหายเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่เอาไปแจกเท่าไหร่จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย สวัสดีครับพบกับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นสวนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของฟ้าผ่าปเปรี้ยงนะครับรองประธานสภานะครับซึ่งปรากฏว่าอยู่ในพักเพื่อไทย เป็นผู้บริหารระดับสูงของทั้งฝั่งเพื่อไทยพ้นจากการเป็นสสเพราะนะครับโยกงบประมาณนะครับภาษีของประชาชนไปใช้ประโยชน์นะครับเพื่อหวังผลในส่วนของการเลือกตั้งนะครับซื้อสิทธิ์ขายเสียงก่อนการเลือกตั้งจนเป็นที่มาของสารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่บ้านของเราเองมีงบแค่8,000ล้านนะครับจะมาลือ้อล้วบ้านทำไมเราพึ่ง ตรวจลับนะครับเมื่อกลางปี2 5 6 7นะครับเราใช้ฟรีมา5ปีนะครับโดยที่ไม่มีการซ่อมแซมไม่มีการปรับปรุงใดๆทั้งสิ้นพื้นที่ใช้สอยของสภาผูา้แทนราษฎร4 0 0แสนตารางเมตรครับถ้าจะให้สมดุลกับที่จอดรถเนี่ยนะครับจะต้องมีที่จอดรถถึง7,000คันวันนี้เรามี3,000คันนะครับผิดกฎหมายนะครับแล้วสาราแก้วเนี่ยนะครับจะต้องอทำให้มันเกิดประโยชน์ให้สมดุลกับ อนุสาวรีย์ที่จะมาตั้งต้นปีหน้าห้องประชุมว็ประมาณมันลําบากมากมันไม่มีที่วางเอกสารม,มันมันมีจอคอมพิวเตอร์ที่บังหน้าจําเป็นจะต้องปรับปรุงห้องวบประมาณให้เหมาะสมกับการประชุมว็ประมาณที่ยาวนานแล้วก็นั่งทุกวันห้อง 4D ห้องแอนิเมชันฉายหนังให้พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมชมสภาดูประวัติศาสตร์มันลำหน้าไม่ได้เลยครับ มันทันสมัยไม่ได้เหรอครับสภาพู้แทนเนี่ยท่านผลิตครับถ้าท่านเก่งจริงอ่ะท่านตรวจสอบว่าประมาณของกระทรวงต่างๆนี่ครับมีบ้านของเราเองมีงบแค่แปดพันล้านจะมาลื้อรั้วบ้านทําไมนี่มันคือบ้านของเราดิฉันเลยอายค่ะอายที่สภามีงบประมาณเหล่านี้ประชาชนก็วิาพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่สมเหตุสมผลไม,ไม่ไม่เป็นไรครับก็ไปยื่นที่ไหนก็ไปนะครับแล้วผมพร้อมที่จะไปตอบทุกที่นะครับ น่วยงานของนิติบัญญัติเนี่ยนะครับเป็นเสาหลักของเทศเสาหลักหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ได้งบประมาณ8,000กว่าล้านเนี่ยเทียบกับกระทรวงทบวงกลงอื่นๆเนี่ยมันน้อยมากนะครับมันน้อยมากสําหรับการเผยแพร่ประชาธิปไตยสําหรับสถาบันที่ประชาชนเลือกมาผมผมคิดว่ามันควรจะพร้อมกว่านี้นะครับที่จะเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนงบต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อ ความมั่นคงเพื่ออนาคตของฝ่ายนิติบัญญัติครับงบทุกอันเนี่ยนะครับมีเหตุผลทั้งหมดการบริหารนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับก็ทําด้วยความรอบคอบแล้วก็ตระหนักนะครับในความจําเป็นถ้าไม่ชี้แจงเนี่ยนะครับสภาก็เสียหายบุคคลในวงสภาก็เสียหายนะครับว่าเออคุณก็กล่าวหาฝ่ายเดียวนะครับซึ่งคุณก็ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ออกสื่อออกอะไรไปเนี่ยทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติเสียหายนะครับ คือไม่มีตัวแทนของสภาซึ่งผมในฐานะที่เป็นผู้บริหารอยู่ตรงนี้นะครับก็พยายามที่จะทํำความเข้าใจนะครับกับท่านสมาชิกนะครับตามที่ทําได้ถ้าไม่พูดเนี่ยสภาเสียหายนะครับแล้วแล้วจะไปตอบที่ไหนครับจะจะลงไปอยู่ข้างล่างก็ในฐานะสมาชิกนะครับอ่ามันมันมันไม่มีที่จะพูดตั้งอย่างต่อเนื่องอานจะทำอื่นหรือพรรก,การเมืองที่ผู้ถูก้องสังกัด ได้รับประโยชน์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศฎรในครั้งต่อไปถือได้ว่าผู้ถูกรองทำการเสนอและแปลยะติโครงการทั้งสามที่มีผลให้ผู้ถูกร้องมีส่วนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ2569มิใช่เป็นเพียงการดำเนินการราชการประจำอย่างปกติในกิจการของรัฐสภา ไม่เข้าข้อยกเว้นตามรัฐนูลมาตรา185อนุสองผู้ถูกรองจึงเป็นผู้กระทำการฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐนูนมาตรา144วรรคสองสารรัฐนูนต้องสั่งให้ผู้ถูกรองสิ้นสุดสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนสดอน,นับแต่วันที่สารรัฐธนูนมีคำวิชัยคือวันที่ 1. สิงหาคม2568 และเพิ่ถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกรองเมื่อสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราศฎรของผู้ถูกรองสิ้นสุดลงทําให้มีตําแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราศฎรที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งว่างลงและต้องดำเนินการตราพฤกิษณีกาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งขึ้นแทนตําแหน่งที่ว่างภายใน45วันนับแต่วันที่ตําแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราศฎรว่างลง ตามรัฐนูลมาตราหนึ่งร้อยห้าวรักหนึ่งอนุหนึ่งประกอบมาตราหนึ่งร้อยสองจึงให้ถือว่าวันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่างลงคือวันที่สารรัฐนูลอ่านคำวิจัยให้แก่คู่นีฟังโดยชอบตามพระอมหญัดประกอบรัฐนูลว่าโดยวิธีพิจารณาของสารรัฐนูลพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดมาตราเจ็ดสิบหกวรรคหนึ่งที่มันอยากให้คำวิจัยของสาร,รนูลมีผลในวันอ่านคือวันที่หนึ่งสิงหาคม 2,568มีประเด็นพิจารณาต่อไปว่าเมื่อวิจัยให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องแล้วจะต้องเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาเท่าใดเห็นว่าการกำหนดระยะเวลาของการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งซึ่งเป็นสิทธิทางการเมืองอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้อาสาเข้ามาทำประโยชน์แก่บ้านเมือง ในฐานะผู้รับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรต้องพิจารณาให้เป็นไปตามหลักความได้สัดส่วนพอเหมาะพอควรระหว่างพฤติการและความร้ายแรงแห่งการกระทำให้ได้สัดส่วนกับโทษที่จะได้รับซึ่งเป็นการจำกัดสิทธิของบุคคลเมื่อร่างพระบัญญัติประมาณรายจ่ายประจำปีกะมาณพศ .2569 อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการวิสามัญ พินาร่างพันหยัดงบมารายจ่ายประจำปีงบมา2,169สภาผูแ้แทนราษฎรยังไม่ได้มีผลบังคับใช้ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อการใช้งบประมาณของแผ่นดินจึงให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องมีกำหนดเวลา10ปีนับแต่วันที่ศารรัฐนูลมีคำมติใช้อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น จึงวิจฉัยว่าผู้ถูกรองกระทําการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา144วรรค2ให้การเสนอการประยติหรือการกระทําด้วยประการใดๆเกี่ยวกับโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชนและประชาชนในการปกครองระบอบประชาไตยโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบบประชาไตยอันมีภาษาสรงเปลนประมุขและโครงการส่งเสริมบทบาทสตรีทางการเมือง ในระบบประชาไตยอันมีพระสัตรงเป็นประมุกในงบประมาณปีพศ2569เป็นอันสิ้นผลและวิจัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้ทแทนรัศดรอของผู้ถูกครองสิ้นสุดลงตามรับหนุนมาตรา144รวรรค3านับแต่วันที่ศาลรัฐนุนมีคำวิจัยคือวันที่1สิงหาคม2568และให้ถือว่าวันที่ศาลรัฐนุนอ่านคำวิจัยให้แก่คู่กรณีฟังโดยชอบ ตามร,ระยัดตรองรับนูลว่าด้วยวิธีพิณาของศารรับนูลพศสองัรมาตราเกศหวรหนึ่งที่บัญญัติให้คำวิจัยของศารรับนูลมีผลในวันอ่านคือวันที่1สิงหาคม2568เป็นวันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งว่างลงตามรัมนูลมาตรา105วงรอหรนึ่งอนุหนึ่งประกอบมาตรา102และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ของผู้ถูกร้องมีกำหนดเวลา10ปีนับแต่วันที่สารรัฐนุนมีคำวิชัยถ่ายทอดสดเลยนะครับแล้วก็ตามคำวินิจฉัยเป็นไปตามที่เราได้ยื่นไปนะครับสืบเนื่องมาจากที่ผมเคยอภิปรายในสภางบวาระหนึ่งนะครับเรื่องการมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณน,นะครับในการแปรยตินะครับซึ่งขัดต่อรัฐมนูนมตาตรา144ตามที่ได้ยื่นคำร้องไปนะว่า สอสอเนี่ยไม่สามารถมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแปลงบประมาณลงในเขตพื้นที่ตัวเองได้คือทางตรงหรือทางอ้อมนะครับซึ่งก็เป็นไป,ไปตาม,มที่ได้เคยแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วครับแล,แล้วตอนนี้ค่ะก็จะมีการเลือตั้งใหม่ภายใน45วันตามคำพิพากษาครับก็นับตั้งแต่วันที่1สิงหาคมภายใน45วันครับ ตอนนี้ก็คือผลออกมาแล้วคือว่าทางด้านของมิชลินก,ลก็คือว่าสมตำหน,น่งและตอนนี้เราได้มองไหมคะว่าเราจะไปตรวจสอบในเรื่องการใช้งบของใครอีกบ้างมีใครเข้าขายบ้างไหมคะอ๋อก็อรนนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ท่านรองประธานเชษได้ได,ได้ดำริเอาไว้นะครับแล้วก็ทางข้าราชการสภา,าเนี่ยก็คงลำบากใจนะครับที่จะทำแล้วมันสุมเสี่ยงต่อการขัดรมนูญน,นะครับก็ มันไม่ใช่อูทีนที่ฝ่ายประจำทำปกตินะครับมันเป็นโครงการทีม่มันมีความพิเศษนะครับแล้วก็ถ้าเป่อติดตามการพิจารณางบประมาณของปีนี้นะครับก็พบว่างบของสภาเนี่ยมีการถูกตัดไปในจำนวนน่าจะเป็นประวัติการนะ700กว่าล้านนะครับในโครงการขนาดใหญ่มีทั้งตัดทั้งลดนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหมุดหมาย สำคัญนะครับตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ไม่อยากให้ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับฝ่ายที่ออกกติกาฝ่ายที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณของฝ่ายบริหารเนี่ยมาเป็นซะเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าการทำงานของผมในฐานะสมาชิกพราผู้แทนราษฎรเนี่ยก็สำฤทธิผลไประดับหนึ่งนะครับเป็นการป้องกันในอนาคตด,ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดใครอยากจะมา มีส่วนได้ส่วนเสียของมมารวิ่งเต้นมมารเนี่ยเขต้องต้องระวังมากๆนะครับเหลือเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยมีจริงพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองคนไทยทั้งประเทศนะครับนายพิเชษเชื้อเมืองพานนะครับรองประธานสภานะฮะโยกงบสารให้หลุดจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วมันก็จะโยงนะครับจากสารธรรมนูญวินิจฉัยอย่างนี้ มาตาหนึ่งสี่ที่นายชานชัยทนายนกเขาจตุพรและอีกหลายท่านนะครับไปร้องที่สารรัฐธรรมนูญโยกงบนะฮะที่รัฐธรรมนูญปีหกศูนย์เขียนไว้แล้วว่านักการเมืองเนี่ยมันชอบเอางบนะฮะที่จะไปใช้จ่ายจ่ายหนี้ทกศจ่ายหนี้อะไรนะครับโครงการต่างๆเนี่ยมันจะมาหาเสียงประชาชนก็ไม่รู้อีหนอยอีเน่เมื่อมึงให้กูหมื่นหนึ่งกูก็เลือกมึงอีก ผลสุดท้ายปับ๊บมาตรา144นะครับสอสอฝ่ายรัฐบาลทั้งหมดมีอนุนอนะออทินรอดนะฮะสวที่ร่วมโหวตหมดนะครับมันจะล้างไพ่ประเทศไทยหมดเลยโอ้โหนะครับประเทศไทยครับเหลือเชื่อครับเกิดมาไม่คิดเลยนะครับว่าจะมีวันนี้รัฐธรรมนูญสารรัฐธรรมนูญ ล้างนักการเมืองโกงล้างนักการเมืองซื้อเสียงประเทศไทยนะครับไม่เกินอีกสิบปีครับเทียบเท่าเวียดนามเทียบเท่าสิงคโปร์ครับจากสิงคโปร์เวียดนามย้อนหลังไปนะครับสี 4, ่ห้าสิบปีเป็นลูกไล่ของประเทศไทยแต่ของเรามีแต่น,นักการเมืองเลวข้าราชการโกงครับคอร์รัปชันกันชิปหายไวาววอดหม่อมราชวงศ์คึกนิธิ์ปราโมชบอกไว้ว่า ถ้าไม่มีนักการเมืองเลวข้าราชการชั่วน,นะครับเอาแบงค์ห้าร้อเนี่ยปูเนี่ยเต็มขวานทองเลยสมัยก่อนยังไม่มีแบงค์พันสารรัฐธรรมนูญได้มีคำพิพากษาอย่างเป็นทางการออกมาในแะับคำพิพา,ากษาก็คือว่าไปโยงกงประมาณนะครับโดยพรรคก้าวไกลนะครับหรือพรรคประชาชนเนี่ยไปทําการยื่นฟ้องต่อสารธรรมนูนกรณีความผิดตามมาตราหนึนะครับ คือเรื่องของการแจกเงินโยกมานนะครับไปใช้ประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงรายสิ่งที่ตามมาสารพูนก็ตัดสินนะครับให้ตัดสิทธิทางการเมืองนะครับพ้นจากการเป็นสสตั้งแต่วันที่1สิงหาคมไปต้นมาแล้วก็พ้นจากการอรองการเป็นอรองประธานสภาผูา้แทนราษฎรในทันทีอ่าในฝั่งของก้าวไกลก็บอกว่าไม่สมนุนนิติสงครามนะแต่สิ่งที่พิเชษทำเนี่ยมันคืออะไรฮะ มันคือการทุจริตและคอร์รัปชันดูนะเป็นคนยืดเอง,เองแ,แท้นะเพราะอะไรที่ตัวเองได้ประโยชน์เอาตัวเองเสียประโยชน์โยนไปนที่สงคงน,นูสงขามนู่นนะครับทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำนะนะในกิจสิทงที่เราเห็นข้อแรกในขณะที่เรื่องของมาตรา1-44นะครับที่ค้างอยู่ที่ปปชนะครับซึ่งปปชอบอกว่าจะดำเนินการส่งฟ้องก่อนวันที่9สิงหาคมพุทธศักราช25 6 8 หลังจากที่รับคำร้องมาตั้งแต่เดือนเมษาปลายเมษาไปต้นหมาบอกประมาณวันที่เก้าสิงหาเนี่ยนะ,ะก็จะครบ60สิวันแต่ไปย้อนดูคดีนี้โอ้โหเกิดมาตั้งแต่ปี2557เดือนกุมภาพันธ์และมักกราแลาละแล้วก็ปปชก็มีคำร้องนะครับ แจ้งเตือนอย่างเป็นทางการไปยังรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินปรากฏว่ายังคงมีการฟื้นการกระทำพอคดีของพิเชษนะครับถูกตัดสินปุ๊บเนี่ยก็สะเทือนไปทั้งคัมทรีสอสอส,อสอวอเลยเพราะคดีของพิเชษเนี่ยนะครับเป็นตัวแบบที่มีการโยกกงบประมาณ นะครับไปซื้อเสียงอะพูดได้ง่ายนะครับแล้วศาลสั่งตัดสิทธิต่างการเมืองพ้นจากตําแหน่งในทันทีและทนะัานหมุงก็เขียนไว้จะต้องตัดสินภายใน15วันนะครับในคดีลักษณะเดียวกันกรณีแจกเงินนะครับคอรมอรเศษฐาคอรมอรุอ้งอิงสอสอสอวอก็กระทําในลักษณะเดียวกันนะ มูลค่าเงินยกแรก3,800,000ล้านบาทแล้วก็เพิ่มเติมอีก1 8 0 0 0ล้านบาทนะครับนั่นหมายความว่าจะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและอาญาซึ่งที่ผ่านมา TDRI ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางปปชอเองก็เคยมีการประกาศเตือนอย่างเป็นทางการว่ายยการการททำดังกล่าวผิดรัฐธรรมนูญผิดพรบรรวินัยการเรงินกลางและผิดพรบรรรเรงรบรรินตรา นะครับแต่พรเบเงินตราเขาไม่ได้ทำเขาผิดอัตมูและผิดพรบวินัยการเงินกลางนะครับคราวนี้ที่ผมบอกว่าสั่นสะเทือนนะไปทั้งสภาล่างสภาบนและก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ทำไมต้องเรียกว่าเป็นการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เพราะเป็นการกระทำความผิดครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560ระบุไว้ในมาตรา144ว่ากระทำไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องการแจกเงินเอาเงินที่ใช้ในการจ่ายหนี้จะเอามาแจกเพื่อหาเสียงเลือกตั้งกระทำไม่ได้เลยวไว้ง่ายแต่รัฐบาลเศรษฐารัฐบาลอุงอิงสอสอสอวอกระทำอย่างอุกอาจไม่สนคำเตือนนะครับต่อ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่เตือนอย่างเป็นทางการไม่สนในเรื่องของ TDI เตือนไม่สนกรณีธนาคารแห่งประเทศไทยเตือนมององค์กรเหล่านี้เป็นอุปสรรคเป็นปฏิปักษ์และเป็นศัตรูพิเชษก็ทำในลักษณเดียวกันที่ไวเพราะก้าวไกลนะครับพักส้มหรือพักประชาชนเป็นคนล่าหลายชื่อ แล้วก็ส่งฟ้องศาลก่อนศาลจึงจําเป็นต้องตัดสินภายใน15วันทั้งที่กรณีพิเศษนั้นเกิดขึ้นทีหลังและจนขณะที่ผมทําคลิปอยู่ขณะน,นี้พักเพื่อไทยไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆมีแต่ประธานวิบของพักเพื่อไทยออกมาบอกว่าเตือนพิเศษแล้วอย่าทําอย่าทําแต่ก็ยังทําอยู่แต่ไม่แสดงความรับผิดชอบต่อการกระทํา ในนามของพักการเมืองของตัวเองและไม่มีการขอโทษในกรณีดังกล่าวผมเรียนหุ้นส่วนนะถ้าเทียบกับการรัฐประหารนะครับถ้าพวกนี้โดนกันเป็นแถวเนี่ยฟังแล้วขนลุกนะหนึ่งพันกับห้าสิบหกคนจะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและทางอาญาพิเชษที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่พ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบทั้งแพ่งและอาญาอาญามาตรา157นะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน10ปีปรับไม่เกิน3 0 0แสนบาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนคดีทางแพ่งความเสียหายเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่เอาไปแจกเท่าไหร่จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนะเอาไปจ่าย5 0 0แสนก็ต้องรับผิดชอบ5 0 0แสนจ่าย5ล้านก็ต้องรับผิดชอบ5ล้าน ซึ่งมันจะมีพรบฟอกเงินอีกญาติพี่น้องครอบครัวจ,จะต้องรับผิดชอบในการกระทำความผิดดังกล่าวด้วยเพราะเป็นความผิดต่อรัฐทรัพย์สินของรัฐตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นั่นหมายความว่าในเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเรื่องของพิเชษเป็นตัวแปรต้นนะครับยังมีคดีอาญาคดีแพ่งตามมากรณี สสสวคอรอมเศรษฐาและอุงอิงเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับข้าราชการอีกจำนวน1,000กับ56คนจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายเช่นกันนะครับถ้าเทียบกับการรัฐประหารรอบนี้ผมว่าหนักกว่าการรัฐประหารด้วยซ้าไปทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะกรรมกรรมที่เกิดจากการกระทำใครทำกรรมใดไว ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้นขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ